จอมเทพโอสถตอนที่ 279 แขกไม่ได้รับเชิญ ก่อนหน้านี้ Ye Yuan เคยก้าวข้ามขีดจำกัดถึง3ระดับรวดเดียวมาแล้วบนเส้นทางก้าวสวรรค์ ในเวลานั้นมันได้สร้างความประหลาดใจให้แก่ทุกคนในสำนักตานวูอย่างยิ่ง แต่หากเทียบกับปัจจุบันตอนนี้ก็ดูธรรมดาไปเลย ความยากในการก้าวข้ามในแต่ละระดับย่อยนั้น ของอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณ นั้นมากกว่าเป็นสิบๆเท่าหากเทียบกับอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณ แม้กระนั้น Ye Yuan ก็เลือกที่จะเผชิญหน้าต่อไปอย่างไม่ลังเลใดๆสำหรับตัวเขาไม่มีปัญหาที่จะเรียกว่าปัญหาคอขวดอย่างคนอื่นๆที่กล่าวกันไว้ นอกจาก Ye Yuan ในปัจจุบันยังสามารถเข้าถึงพื้นฐานของอริยทองแท้ได้ รวมไปถึงความเข้าใจในศีลธรรมแท้จริงอื่นๆอีกด้วย ดังนั้นการก้าวข้ามระดับย่อยติดต่อกันเพียง3ระดับจึงไม่ใช่เรื่องที่ Ye Yuan จะต้องกังวลเลยแม้แต่น้อย พวกเขาต้องทราบก่อนว่านักสู้ส่วนใหญ่ในดินแดนไร้สิ้นสุดนั้นไม่สามารถเข้าถึงศีลธรรมแท้จริงได้แม้จะใช้ชีวิตตลอดชีวิตเพื่อที่จะค้นหาก็ตาม เมื่อเป็นเช่นนี้มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าสัจธรรมแท้จริงมันอยู่สูงเพียงใดและคนที่เอื้อมถึงก็ใช่ว่าจะทำมันให้สมบูรณ์ได้ นี่เขาก้าวเข้าสู่อาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับ7แล้วหรือยังมีอะไรผิดพลาดหรือไม่ อีกนานแค่ไหนกันถึงเขาจะก้าวขึ้นสู่ระดับได้อีกระดับได้สำเร็จ นี่มันไม่ใช่ระดับย่อยๆเหมือนก่อนหน้า Ye Yuan กำลังรวบรวมพลังปราณเพื่อก้าวข้ามอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณขั้นกลางไปสู่ขั้นปลายโดยตรงแม้ว่าศิษย์พี่เทียนอี้หรือ ศิษย์พี่คนอื่นๆก็ไม่มีทางทำได้แบบ Ye Yuan เลย ไม่น่าแปลกใจเลยที่ฝูงชนจะรู้สึกตกตะลึงเมื่อได้เห็นฉากนี้ของ Ye Yuan เพราะแม้แต่อัจฉริยะอย่างชิงวูจี้และเทียนอี้ยังต้องใช้เวลาหลายเดือนในการรวบรวมพลัง ผู้ใดที่คิดก้าวข้ามขีดจำกัดแบบ Ye Yuan เช่นนี้มันไม่ต่างอะไรจากการฆ่าตัวตายเลย หากจุดตันเทียนไม่ระเบิดออกก็ถูกพายุลมปราณโดยรอบฉีกร่างเป็นชิ้นๆ และแม้ว่าจะสามารถทำสำเร็จได้แต่รากฐานพลังคงไม่มั่นคง จนส่งผลเสียต่อการเพาะปลูกในอนาคตแน่นอนโดยวิธีเช่นนี้ไม่ว่ายังไงก็ขาดทุนมากกว่ากำไร ในเวลาเดียวกันได้มีศิษย์คนหนึ่งรีบเข้ามารายงานกับหลิวชิงเฟิงว่า ท่านเจ้าสำนักท่านราชทูตจากนิกายนภาเทวะมาถึงแล้วแถมเขายังอยู่ในลานประลองศึกประลองเจ้าพิชิตอีกด้วย หลิวชิงเฟิงขมวดคิ้วและกล่าวตอบว่า เหตุใดถึงปล่อยให้เขาเข้ามาตรงนี้ เจ้าอยากโดนรายงานพฤติกรรมใช่ไหม เมื่อนิกายอื่นๆเข้ามาในนิกายเมฆาลาตีส่วนใหญ่จะพักอยู่ข้างนอก ไม่ก็เรือนรับรองของเจ้าบ้าน และก็รอเจ้าบ้านออกมาต้อนรับ แต่ดูเหมือนว่าราชทูตจากนิกายนภาเทวะจะทำอย่างกับที่นี่เป็นที่ของตน ที่พร้อมกับเดินไปสำรวจโดยรอบอย่างอิสระ การกระทำของราชทูตในขณะนี้แสดงให้เห็นถึงความไม่ให้เกียรติและเสียมารยาทอย่างยิ่งต่อเจ้าบ้าน และเมื่อหลิวชิงเฟิงได้ยินว่าราชทูตนิกายนภาเทวะอยู่ในลานประลองเจ้าพิชิตเช่นนี้ เขาก็รู้สึกใจหายอย่างบอกไม่ถูก ศิษย์ผู้นี้ตอบและกล่าวด้วยความกลัวว่า ข้าเชิญราชทูตไปยังเรือนรับรองพร้อมกับรีบรายงานท่านเจ้านิกาย แต่ราชทูตคนนี้กลับเดินตามข้ามายังที่นี่แล้ว เขาก็ยังกล่าวว่ากล่าวอะไร ศิษย์คนนี้มิกล้ากล่าว ข้าถามเจ้าก็ต้องตอบหรือเจ้าจะขัดคำสั่ง ศิษย์คนนี้ก้มหน้าและกัดฟันพร้อมกล่าวว่า เขากล่าวว่านิกายเมฆาลาตีแข็งแกร่งกว่านิกายอื่นเพียง2แห่งเท่านั้น จึงไม่สมควรที่จะได้รับตำแหน่ง1ใน8นิกายอันยิ่งใหญ่ต่อไป นิกายนภาเทวะจะขึ้นมาเป็นผู้นำของนิกายอันยิ่งใหญ่แห่งดินแดนทางใต้เอง ทางนิกายนภาเทวะจึงส่งราชทูตมายังนิกายเมฆาลาตีแห่งนี้ข้ากลัวอย่างมากจึงไม่กล้าห้ามใดๆและยอมให้เขามาถึงที่นี่ เห็นได้ชัดเลยว่าในขณะที่ศิษย์คนนี้กล่าว ลึกๆในแววตาของเขา มันอัดแน่นไปด้วยความแค้นที่นิกายตนถูกดูถูกเย้ยหยัน ไฟพิโรธของเสี่ยวเจียนโหมขึ้นทันทีที่ได้ยินและกล่าวว่า นิกายนภาเทวะนั้นช่างยิ่งและยโสสิ้นดี ท่านเจ้านิกายข้าว่าเราควรขับไล่ราชทูตบ้าคนนั้นออกไปซะบังอาจเข้ามายั่วยุถึงในนิกายเมฆาลาตีเช่นนี้ ไม่ว่าเราจะใจเย็นเพียงใดก็ไม่อาจทนไหว ศิษย์ที่กำลังยืนด้วยความแค้นอยู่ ก็ดูจะเห็นด้วยกับคำกล่าวของเจ้าหอยศเซียวอย่างยิ่ง การที่ราชทูตชั้นสูงมีกิริยาและคำพูดที่ต่ำทรามเช่นนี้ดูจะเกินกว่าที่พวกเขาจะรับได้จริงๆ แต่หลัวชิงเฟิงก็ไม่ได้รู้สึกโมโหหรือโกรธแค้นเหมือนเซียวเจียน พร้อมกับหันไปกล่าวกับศิษย์ที่ยืนข้างๆว่า เขาตามเจ้ามาไม่ใช่หรือแล้วไหนล่ะ ระหว่างทางดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งสะดุดตาชื่อคนนั้น ตอนนี้เขาอยู่ตรงลานประลอง ศิษย์คนนี้กลัวว่าเรื่องจะยุ่งเหยิงไปมากกว่านี้ข้าจึงรีบวิ่งมารายงานเท่าเจ้านิกายก่อนที่จะไปเช่นนี้ ศิษย์กล่าวตอบท่าทางของหลัวชิงเฟิงดูดีขึ้นเล็กน้อยก่อนที่จะพยักหน้าพร้อมกล่าวว่า เจ้าทำได้ดีแล้วล่ะเมื่อครู่ข้าผิดเองที่ใจร้อนจนเกินไป พาข้าไปหาราชทูตเถอะ ท่านเจ้านิกายในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาพวกเราโดนนิกายนภาเทวะข่มขู่โดยตลอดแถมตอนนี้แม้แต่ราชทูตยังกล้ามาถ่ายของเสียบนหัวเราแล้วท่านยังทนได้อีกหรือ เสี่ยวเจี้ยนกล่าวด้วยความขุ่นเคืองหลิวชิงเฟิงมองเสี่ยวเจี้ยนพร้อมถอนหายใจ ในขณะนี้เจ้าเห็นศักดิ์ศรีอยู่เหนือฝ่าอนาคตของนิกายหรืออย่างไรทั้ง Ye Yuan ทิงอูจีและเทียนอีพวกเขาเป็นดังอนาคตของนิกายทั้งสิ้นและเจ้า มีหน้าที่ที่จะปกป้องอนาคตเหล่านี้ให้เติบใหญ่จนแข็งแกร่งไม่ใช่คอยมาปกป้องศักดิ์ศรี เสี่ยวเจี้ยนเข้าใจดีกับสิ่งที่หลิวชินเฟิงกล่าวออกมาแต่นิกายนภาเทวะทำเกินไปละจริงๆทั้งที่เป็นเพียงราชทูตตัวเล็กๆเช่นนี้แต่กลับดูถูกเหยียดหยามเราอย่างมากอย่างน้อยๆพวกเราที่มีตำแหน่งระดับสูงในนิกายก็คงไม่จำเป็นจะต้องก้มหัวให้หมากตัวเล็กๆอย่างราชทูตไม่ใช่หรือ สีหน้าของหลิวชิงเฟิงมืดมนลง เมื่อได้ยินเช่นนั้น และกล่าวต่อไปว่า เซียวเจียนเจ้าอย่าไร้สาระให้มาก ในโลกแห่งการต่อสู้ผู้ที่แข็งแกร่งย่อมดูเหนือกว่าเสมอนี่เจ้าไม่เข้าใจอะไรเลยหรือ แม้แต่ ในขณะนี้ไม่ว่าข้าหรือแม้แต่เจ้าจะมีพลังสูงถึงอาจากหมื่นสมุทรไพศาลแต่เมื่อ ถึงคราวจะต้องอ่อนคอไม่ว่าศักดิ์ศรีเพียงใดก็จะต้องทำ ตอนนี้โอกาสของพวกเรานิกายเมฆาลาตีมาถึงแล้วเมื่อมีตนกาชั้นยอดจำนวนมากปรากฏขึ้นในนิกายของเราเช่นนี้ พวกเราก็ควรจะปกป้องพวกเขา จากอันตรายอย่างสุดกำลัง ด้วยคำกล่าวของหลิวชิงเฟิงมันทำให้เสี่ยวเจี้ยนรู้สึกหดหู่อย่างไม่น่าเชื่อผู้ที่แข็งแกร่งย่อมอยู่สูงกว่าเสมอและผู้ที่อ่อนแอยอมถูกกำจัดไปโดยไม่มีความเห็นอกเห็นใจใดๆทั้งสิ้นด้วยความแข็งแกร่งของนิกายนภาเทวะเป็นสิ่งที่นิกายเมฆาลาตี ยากที่จะหลบเลี่ยงชะตากรรม ความแตกต่าง ระหว่างนิกายอันดับหนึ่งและนิกายอันดับโหลมันมีมากเกินไปในนิกายนภาเทวะมียอดฝีมืออาจับมือโซสารอยู่ไม่น้อยเลย ในขณะนี้นิกายเมฆาลาตีมีเพียงแค่เทียนเชอร์คนเดียวเท่านั้นที่มีพลังสูงถึงอาจักมือโซไพศาลแถมเทียนเชอร์เองก็เป็นนักหลอมโอสถดังนั้นพลังการต่อสู้ของเขาจึงไม่สูงมากนัก ด้วยความแตกต่างนี้นิกายนภาเทวะจึงค่อนข้างดูถูกดูแคลนนิกายเมฆาลาตีอย่างมากในฐานะเจ้านิกายอย่างหลัวชิงเฟิงจึงทำให้ความคิดของเขาแตกต่างจากเสี่ยวเจี้ยนอยู่มากเนื่องจาก เขาจะต้องพิจารณาถึงภาพรวมด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ได้เห็นการประลองก่อนหน้านี้ หลิวชิงเฟิงก็มั่นใจและหาวิธีที่จะปกป้องเมคาราตีให้พ้นจากนิกายนภาเทวะให้ได้นานที่สุดตราบใดที่ Ye Yuan สามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องเช่นนี้นิกายนภาเทวะจะสามารถต่อกรกับนิกายเมการาตีได้อย่างไรในอนาคตเพื่อปีกที่แข็งแกร่งในอนาคตพวกเขาจึงต้องปกป้องสิ่งเหล่านี้ด้วยพลังทั้งหมดที่มี ในขณะนี้ศิษย์ที่มารายงาน กำลังพาหลิวชิงเฟิงไปพบกับราชทูตนิกายนภาเทวะอยู่ ท่านพี่จางวูท่านเจ้านิกายมาถึงแล้ว ศิษย์คนนั้นได้กล่าวรายงานออกมาราชทูตคนนั้นได้เหลียวมองหลิวชิงเฟิงด้วยหางตาแต่ ไม่กล้าคิดกล่าวทักทายเลยแม้แต่น้อยพร้อมกับหันกลับไปมอง Ye Yuan ที่กำลังก้าวข้ามขีดจำกัดอยู่ในปัจจุบันซึ่งท่าทางของเขาทั้งดูถูกและหยิ่งผยองอย่างเปิดเผยท่านเจ้านิกายลัว แก่เจ้านุอาจากล้อมรวมวิญญาณกำลังก้าวข้ามขีดจำกัดแท้ๆเหตุใดถึงมีคนมามุงมากมายถึงเพียงนี้นิกายเมคาราตี ตกอยู่ในความตกต่ำถึงเพียงนี้ตั้งแต่เมื่อใดกัน ราชทูตนั่งไขว่ห้างพร้อมกับกล่าวออกมาอย่างเย้ยหยันราชทูตผู้นี้เป็นชายหนุ่มอายุประมาณ 18-19 ปีแต่มีพลังสูงถึงอาณาจักรก่อเกิดนภาระดับ 4ด้วยอายุและความแข็งแกร่งขนาดนี้หากอยู่ในนิกายเมคาราตีเขาจะกลายเป็นศิษย์เอกของใครสักคนในอนาคตอย่างแน่นอน แม้แต่ประโยคแรกที่เขากล่าวออกมามันก็สร้างความไม่พอใจอย่างมากแทน ตอนที่ 280 การขัดขา หลิวชิงเฟิงไม่ได้โมโหใดๆกับเขายังคงนิ่งพร้อมจ้องไปยังราชทูตคนนี้ด้วยสายตาแปลกๆเมื่อราชทูตเห็นว่าหลิวชิงเฟิงไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ใดๆกับ ไม่นานเขาก็ดูจะไม่พอใจเล็กน้อยราวกับว่าตัวเขากำลังพูดอะไรผิดไปหลิวชิงเฟิงได้มองเขาราวกับคนโง่ซึ่งท่าทางเช่นนี้มันก็ทำให้เขาอดสงสัยไม่ได้จนเอ่ยปากถามว่า อะไรข้ากล่าวอะไรผิดไปกันก็แค่เจ้าหนูอาจากล้อมรวมวิญญาณคนหนึ่งที่มีอะไรพิเศษนั้นหรือ <laughs> ไม่มีอะไรพิเศษสักนิดแต่ตัวเขาเพิ่งจะชนะการประลองและ เขาถึงบางสิ่งจึงปรากฏภาพเหตุการณ์เช่นนี้เท่านั้นจึงเป็นเหตุว่าทำไมเหตุใดทุกคนถึงมุงดูเช่นนี้หลิวชิงเฟิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม การแสดงออกของราชทูตดูเหยียดหยามมากขึ้นไปอีกเมื่อได้ยิน หากข้าเห็นไม่ผิดเจ้าหนูคนนี้คงเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหม เขาเงียบไปครู่หนึ่งพร้อมกับถอนหายใจก่อนที่จะเริ่มกล่าวต่อด้วยความละเอียดใจว่า นาอันวัน นิกายเมฆาลาตีของท่านดูจะตกต่ำไปเรื่อยๆเพียงเด็กหนุ่มที่มีพลังแค่อาจากล้อมรวมวิญญาณระดับต่ำแท้ๆแต่กลับเป็นผู้ชนะการประลองอันยิ่งใหญ่ของนิกายน่าสังเวชสิ้นดี เสี่ยวเจี้ยนที่ยืนอยู่ข้างๆหลิวชิงเฟิงอย่างอดกลั้นมาตลอดเมื่อเขาได้ยินคำกล่าวเมื่อครู่ของราชทูตคนนี้สีหน้าของเขาก็ยิ่งมืดมนลงเข้าไปอีกพร้อมกับกำมือแน่นด้วยความเครียดแค้นแม้กระนั้นหลิวชิงเฟิงก็ยังคงพยายามควบคุมสติเขาอยู่ มองอะไรเจ้าหอยุทธเซียวไม่กล้าไม่พอใจข้างั้นหรือ เข้ามาสิหากกล้าพอก็เข้ามาตราบใดที่ไม่กลัวอาจารย์ของข้ามาแก้แค้นทีหลังก็เข้ามาเจอกันหน่อยเป็นไง ทั่วทั้งร่างกายของเสี่ยวเจี้ยนสั่นเทาด้วยความพิโรธอย่างที่สุดโดยเฉพาะเมื่อได้ยินราชทูตหนุ่มคนนี้กล่าวขู่ด้วยอาจารย์ของเขามันยิ่งเพิ่มความเกลียดชังภายในใจของเสี่ยวเจี้ยนยิ่งขึ้นไปอีกแท้จริงแล้วหลิวชิงเฟิงเองก็ไม่ได้พิโรธน้อยไปกว่าเสี่ยวเจี้ยนเลยแต่ในฐานะเจ้านิกายเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องเก็บความพิโรธทั้งหมดไว้ภายในใจเท่านั้นราชทูตหนุ่มคนนี้จดจำเขาและเสี่ยวเจี้ยนได้อย่างแม่นยำแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองเจอเขาดังนั้นทั้งสองจึงไม่อาจทราบเลยว่าอาจารย์ของราชทูตหนุ่มคนนี้เป็นใครและยิ่งใหญ่ขนาดไหน เสี่ยวเจี้ยนจะออกไปก่อน ท่านเจ้านิกาย ข้าบอกให้ออกไปก่อน เสี่ยวเจี้ยนที่ได้ยินดังนั้นก็ได้แต่กัดฟันแน่นพร้อมกับสะบัดแขนออกไปทันทีเมื่อเห็นเสี่ยวเจี้ยนเดินออกไปหลิวชิงเฟิงจึงหันกลับมาถามราชทูตหนุ่มว่าไม่ทราบว่าอาจารย์ของเจ้าคือใครกัน เมื่อราชทูตหนุ่มคนนี้เห็นว่าหลิวชิงเฟิงไม่กล้าทำอะไรเขาเขาก็ยิ่งได้ใจเข้าไปใหญ่ตัวตนของเขาดูจะยิ่งใหญ่คับฟ้าขึ้นมาทันทีเมื่ออยู่ในนิกายชั้นต่ำต้อยเช่นนี้ อาจารย์ของข้ามีนามว่าซื่อจงเต๋า ส่วนข้าเป็นศิษย์เอกของเขามีนามว่าหลี่จางหยู หลี่จางหยู กล่าวขึ้นพร้อมกับมองเหยียดไปยังหลิวชิงเฟิงโดยทั่วไปเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงปฏิกิริยาของตนออกมาสักเท่าไหร่โดยเฉพาะกับผู้เยาว์กว่าเช่นนี้แต่เมื่อได้ยินเช่นนี้เขาก็ดูตื่นตระหนกไม่น้อยเลยแน่นอนว่าเขาต้องรู้จักซื่อจางเต๋าผู้นี้และเพราะเขาเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสสูงสุดแห่งนิกายนภาเทวะที่มีพลังสูงถึงอาณาจักรมืดสุดไพศาลเพียงเท่านี้หลิวชิงเฟิงก็เข้าใจแล้วว่าเหตุใดราชทูตหนุ่มคนนี้ถึงปีกกล้าปีนเกลียวถึงเพียงนี้ หลิวชิงเฟิงพยายามข่มความตื่นตระหนกไว้พร้อมกับกล่าวตอบว่า ไม่ทราบว่าเหตุใด นิกายอันสูงส่งถึงส่งคนมาที่นี่หลี่จางอยู่ กล่าวตอบว่าโอ้ดูเหมือนว่าเป็นคำถามที่ฉลาดดีนี่แต่เรื่องนี้ ค่อยกล่าวกันอีกข้าเถอะ อย่างไรก็ตามตอนนี้จู่ๆข้าก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันรู้สึกว่าตัวข้ากำลังจะก้าวข้ามขีดจำกัดไปอีกระดับหนึ่งแล้ว และสถานที่แห่งนี้ดูจะอำนวยเป็นอย่างยิ่งดังนั้นข้าจึงต้องก้าวข้ามขีดจำกัดณที่นี้ โดยไม่รอหลิวชิงเฟิงอนุญาตแต่อย่างใดเมื่อกล่าวจบเขาก็ใช้วรยุทธ์การเคลื่อนที่ออกไปพร้อมทำสมาธิและก้าวข้ามขีดจำกัดในบริเวณใกล้ๆ Ye Yuan แม้หลิวชิงเฟิง ต้องการที่จะห้ามเพียงใดแต่มันก็สายไปแล้วเพราะในขณะนี้พายุลมปราณของหลี่จางอยู่ก่อตัวขึ้นทันที พายุลมปราณอันรุนแรงทั้งสองต่างเข้าปะทะกันอย่างรวดเร็ว หากหลิวชิงเฟิงไม่ทำอะไรสักอย่างกับการก้าวข้ามขีดจำกัดของลีจางอยู่ก็ พายุลมปราณของเขาได้ขัดขวางการก้าวข้ามขีดจำกัดของ Ye Yuan เป็นแน่ หลิวชิงเฟิงกัดฟันแน่นด้วยความเกลียดชัง เห็นได้ชัดว่าหลี่จางอยู่ได้นิสัยต่ำช้าเช่นนี้มาจากซื่อจงเต่าแน่นอน และที่เขาจงใจทำเช่นนี้ก็เพื่อสร้างความปั่นป่วนอย่างไม่ต้องสงสัย ทำไมจู่ๆหลี่จางอยู่ถึงจะต้องก้าวข้ามขีดจำกัดในที่แห่งนี้ด้วย มันเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเขาต้องการจะทำให้นิกายเมฆาลาติขายหน้า หลี่จางอยู่มีพลังสูงถึงอาณาจักรก่อเกิดนภาระดับ 4 ซึ่งตอนนี้เขากำลังก้าวไปยังอาณาจักรก่อเกิดนภาระดับ 5 แต่ Ye Yuan กำลังก้าวขึ้นสู่อาณาจักรล้อมรวมวิญญาณระดับ 7 เท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ จะนำเขาไปเทียบกับหลี่จางอยู่ได้อย่างไร ด้วยระดับพลังของพายุลมปราณอาณาจักรก่อเกิดนภาขั้นกลาง พายุลมปราณเพียงอาณาจักรล้อมรวมวิญญาณของ Ye Yuan จะต้องถูกกลืนหายไปแน่นอน และหาก Ye Yuan ล้มเหลวในการก้าวข้ามขีดจำกัดแล้วก็นิกายเมฆาลาตีคงเสียหน้าไม่น้อยเลย ถ้าแพร่งพรายข่าวนี้ออกไป ยิ่งไปกว่านั้น หาก Ye Yuan ไม่ผ่านการก้าวข้ามในครั้งนี้แล้วก็มันคงสร้างปัญหาไม่น้อยเลยกับเส้นทางของเขา เพราะมันจะไม่ใช่เรื่องง่ายดังขาแรกในการก้าวข้ามขีดจำกัดครั้งต่อไป ตัวหลี่จางอยู่เป็นคนที่ฉลาดและหัวไวอย่างมาก แม้หลิวชิงเฟิงจะกล่าวราวกับว่าการกระทำของ Ye Yuan ไม่สำคัญอะไร แต่เขาก็เดาได้ทันทีว่า Ye Yuan จะต้องมีบางสิ่งที่พิเศษกว่าคนอื่นๆแน่นอน นอกจากนี้การที่สามารถคว้าชัยชนะและเป็นอันดับหนึ่งได้ในการประลองอันยิ่งใหญ่ของนิกาย โดยพลังเพียงอาณาจักรล้อมรวมวิญญาณระดับ 6 เช่นนี้ มันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดเกินไป เพราะไม่มีทางเลยที่นิกายจะไม่มีตัวเต็งอยู่ และ Ye Yuan เองก็ไม่ใช่ตัวเต็งคนนั้นอย่างแน่นอน ดังนั้นหลี่ซางอยู่จึงต้องเข้ามาขัดขวางในทันที การกระทำของเขาเช่นนี้ไม่เพียงแค่สามารถสร้างความเสื่อมเสียให้แก่นิกายเมฆาลาตีเท่านั้น แต่เขายังได้ทำลายอัจฉริยะ ของนิกายเมฆาลาตีแห่งนี้ไป พร้อมกับประกาศถึงความยิ่งใหญ่ของนิกายนภาเทวะในคราเดียวกัน นี่คือการยิงปืนนัดเดียวได้นกถึง3ตัวอย่างแท้จริง เมื่อเหลียวชิงเฟิงคิดจนมาถึงจุดนี้สีหน้าของเขาก็อัดแน่นไปด้วยความพิโรธจนเปลี่ยนเป็นสีเขียว แต่กระนั้นตัวเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย แม้หลี่จางอยู่จะหยิ่งยโสเพียงใด แต่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ประมาทกับการเตรียมพร้อมของตนเลย เพราะพลังที่ปรากฏขึ้นในขณะนี้มันราวกับว่าเขาได้ทำการรวบรวมไว้ก่อนหน้าแล้ว ทุกอย่างมันราวกับว่าเขาได้คิดไว้ล่วงหน้าแล้ว จึงเป็นเหตุว่าทำไมเขาจึงดูมั่นใจขนาดนั้น หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งว่าการก้าวข้ามไปยังอาณาจักรก่อเกิดนภาระดับ 5 มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับหลี่จางอยู่เลย ด้วยความมั่นใจและความกล้าถึงขนาดนี้ มันเป็นสิ่งที่คนยุคใหม่ของนิกายเมฆาราตรีไม่มี ในท้ายที่สุดแล้วหลี่ชิงเฟิงก็ต้องถอนหายใจออกมาอย่างไร้หนทางช่วยใดๆ เมื่อสถานการณ์มาถึงขนาดนี้แล้ว Ye Yuan คงต้องพึ่งตัวเองเท่านั้น หรือบางที Ye Yuan อาจจะสร้างปาฏิหาริย์ออกมาได้อีกครั้ง หากเป็นคนอื่นหรือชิงเฟิงคนล้มเลิกทุกอย่างพร้อมกับก้มหน้ารอรับชะตากรรมได้เลย แต่เมื่อมันเป็น Ye Yuan อะไรมันก็ไม่แน่เสมอไป เพราะเด็กหนุ่มคนนี้ไม่สามารถคาดเดาได้ด้วยความเข้าใจ บางทีสิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคนอื่น แต่ Ye Yuan กลับทำมันได้ ในท้ายที่สุดนี้ ไม่มีใครเลยสักคนที่สามารถเข้าถึงสารธรรมแท้จริงได้เลยภายในดินแดนทางใต้ Ye Yuan เป็นเพียงคนเดียวเท่านั้น ในพริบตาเดียว พายุลมปราณก็โหมกระหน่ำอย่างบ้าคลั่งทั่วทั้งบริเวณ พายุลมปราณทั้งสองต่างทะยานขึ้นฟ้าพร้อมกับสอดประสานเข้าหากันจนเป็นเกลียว ภายใต้ความโกลาหลนี้ พายุลมปราณของ Ye Yuan มันรุนแรงเกินจะหยุดแล้ว แต่กระนั้นพายุลมปราณของหลี่จางหยูกลับรุนแรงและแข็งแกร่งกว่า ระดับของทั้งสองต่างกันเกินไป หลี่จางหยูเป็นถึงยอดฝีมืออาณาจักรกอเกินนภา เมื่อทำการก้าวข้ามขีดจำกัดจึงทำให้ระดับพลังแข็งแกร่งกว่าอย่างเห็นได้ชัด ทันใดนั้นเอง หนึ่งในฝูงชนก็เอ่ยปากตะโกนออกมาเมื่อได้เห็นฉากนี้ นั่นใครกัน เหตุใดข้าถึงไม่เคยเห็นหน้าศิษย์พี่ผู้นี้มาก่อนเลย คนคนนั้นพยายามจะทำอะไรกันแน่ เหตุใดถึงมาก้าวข้ามขีดจำกัดข้างๆ Ye Yuan เช่นนี้ มันไม่ไปหาที่เงียบๆที่อื่นล่ะ หากเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่ดีแน่ คนคนนั้นมีพลังถึงอาณาจักรกอเกินนภาแต่ด้วยระดับพลังปราณมันอาจทำให้การก้าวข้ามของ Ye Yuan มีปัญหา ตอนนี้พายุลมปราณของเขาค่อยๆดูดกลืนพลังปราณจากพายุลมปราณของ Ye Yuan แล้ว หากเป็นที่นี้ต่อไป Ye Yuan คงแย่แน่ๆ Ye Yuan ตกอยู่ในอันตราย หากพายุลมปราณของ Ye Yuan ถูกกลืนไปแล้วก็ ความหวังที่จะสำเร็จอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับ7ได้ ก็แตกเป็นเสี่ยงแน่นอน และหากเป็นเช่นนั้นจริงๆ มันอาจส่งผลเสียต่ออาณาจักรพลังของ Ye Yuan ไปด้วย บุคคลลึกลับผู้นี้เป็นใครกันแน่ แรงดันลมปราณช่างทรงพลังอะไรขนาดนี้ ด้วยการก้าวข้ามขีดจำกัดของยอดฝีมืออาณาจักรกอกนภาระดับ4เช่นนี้ มันได้ทำให้สภาพโดยรอบวิปลาสขึ้นไปอีก หลายคนเริ่มกังวลกับความปลอดภัยของ Ye Yuan ไปแล้วในตอนนี้ เมื่อต้องเผชิญกับคนแปลกหน้าเช่นนี้ ทุกคนต่างหวังว่า Ye Yuan จะสามารถก้าวข้ามขีดจำกัด เว้นแต่ว่าทุกคนในตอนนี้กลับรู้สึกว่าพายุลมปราณของ Ye Yuan อ่อนแอลงอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์ของ Ye Yuan ตกอยู่ในอันตรายอย่างยิ่ง จากสถานการณ์ปัจจุบันมันได้ส่อแววล้มเหลวได้ตลอดเวลา หาก Ye Yuan และหลี่จางอยู่แข่งขันกันด้วยระดับพลังความเข้าใจของสารธรรมแท้จริง เหล่าศิษย์ในกายคงไม่ต้องมานั่งกังวลเช่นนี้แน่นอน Ye Yuan สามารถเข้าถึงสารธรรมแท้จริงได้ ลืมไปเลยว่านักสู้อาณาจักรกนภาอย่างหลี่จางอยู่ แม้ว่าหลี่จางอยู่จะมีอาณาจักรพลังถึงร้อยสุริวัฒน์หรือหมื่นสุดไพศาล แต่เขาก็ยังไม่คิดว่าหลี่จางอยู่จะสามารถเอาชนะ Ye Yuan ได้ แต่ในขณะนี้พวกเขาทั้งสองกำลังประลองการก้าวข้ามขีดจำกัด จึงยึดระดับพลังของแต่ละคนเป็นหลัก แม้จะเป็นความเข้าใจในศาสตรธรรมแท้จริงของ Ye Yuan ก็ไม่อาจช่วยอะไรได้เลย แถมระดับพลังของ Ye Yuan เองก็คือเป็นจุดอ่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตนเช่นกัน นักสู้อาณาจักรหลอมรวมวิญญาณจะสามารถเอาชนะนักสู้อาณาจักรก่อเกิดนภา ในการแย่งชิงพลังปราณได้อย่างไร